สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกๆท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่อง อี พี ที่ สี่ร้อยสิบสอง ครับ วันนี้ก็ได้พระ มาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจหรือชื่นชอบ พระองค์ไหนนะครับ ก็โทรสอบถามโทรมาปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ มาดูพระรายการแรกนะครับ วันนี้ได้พระมาก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็เน้น สวยๆมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี ครับมาดูรายการแรก รายการแรกเอา เอานี่ดีกว่าครับ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระรูปเหมือนสมเด็จโตครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปี วัดระฆังนะครับ นี่ฮะ หนึ่งร้อยสิบแปดปี พระดูง่ายๆครับ เป็นพระพิธีดีพิธีใหญ่นะครับ ดูนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปี นี่ฮะ เดิมๆครับ สวยเดิมๆอย่างเงี้ย เป็นพระอีกรุ่นที่น่าสะสม น่าใช้ น่าบูชานะครับ นี่ฮะ ตายางสีแดงๆนี่ครับ แล้วเนื้อหาจะออกแบบ ผงน้ำมันน้ำมัน แล้วก็มีเม็ด เขาเรียกเม็ดอะไรเม็ด เนี่ยมวลสารของสมเด็จ มีนะครับ มีนะครับ นี่ฮะ นี่ไหม เลี่ยมวินเทจเลยนะครับ เอา สี่ร้อยบาทครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ สี่ร้อย ครับ นี่ฮะ พระรูปเหมือนสมเด็จโตนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด ปี นี่นะฮะ สุดยอดครับ น่ารักมาก สี่ร้อย บาท ต่อไปรายการที่ สอง อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ วัดเกตชโยนะครับ รุ่นสร้างเขื่อน เนื้อโทนเหลืองครับ นี่ เนื้อโทนเหลืองเนี่ยเป็นเป็นเนื้อที่นิยมครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากนี่ฮะ เส้นขีด ธรรมชาติเขาผ้านี้จะอยู่ในเลี่ยมวินเทจหรือเลี่ยมเก่าๆอย่างเงี้ยฮะนี่ฮะ คือ ถ้าเลี่ยมเงี้ยสมัยโบราณเขาบอกว่าน่าจะเป็นเลี่ยมวินเทจก็คือเลี่ยมเก่า เลี่ยมโบราณนี่ครับ ขอบข้างนี่นะฮะเจ็ดชั้นนะครับ เป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้น วัดเกตชโยรุ่นสร้างเขื่อนนะครับผม นี่นะครับ เอา สี่ร้อย บาทครับ รายการที่สองครับ คือพระวันนี้นี่จะมี จะมีแต่ของสวยๆหน่อยนะครับ ต่อไปรายการที่ สามอันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระเนื้อหาค่อนข้างที่จะ นี่ฮะ จะหนึกนุ่มครับ นี่ครับเห็นไหม ซอกแขนไหล่ลึกๆ พระเกศนะครับ หลังจะเป็นเนื้อคล้ายๆสังขยานะครับ นี่เห็นไหม องค์นี้นะครับ แม่ พิมพ์คล้ายๆองค์ดาราเลยนะครับ ในไทยรัฐนะครับ นี่นะครับ เอาสี่ร้อยครับผม รายการที่สามนะครับ สมเด็จ ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่ อันนี้เป็นพระศิวลีเนื้อ เนื้อว่านครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับเนื้อว่าน เป็นพระค่อนข้างเนื้อหาเก่าและพิมพ์แปลกๆอย่างเงี้ยเนี่ยศิลปะอย่างเงี้ยผมน่าจะดูเป็นศิลปะทางสายใต้ครับ นี่นะฮะ เป็นพระศิวลีครับเนื้อว่านผสม นี่ฮะชันหมากหรือเนื้อว่านเนี่ย นี่ครับพระดูง่ายๆสบายตา นี่ฮะ นี่นะครับ นี่ฮะ พระศิวลีเนื้อว่านนะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบครับผม ต่อไปรายการที่ ที่ห้าครับ อันนี้เป็น พระยอดธงหลวงพ่อน้อยนะครับนี่ฮะลองลองพิจารณาดูนะครับผมก็ได้มาแบบนี้ครับพร้อมตลับ ตลับน่าจะเป็นตลับคล้ายๆเงินฮะแต่เงินเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ ดูนะครับเห็นไหม นี่คือหล่อโบราณ คลาสสิกร่องรอยการแต่งตะไบครับนี่ครับ นี่ฮะ ยันนะครับโค้ดต่อโค้ดดูเนื้อหานะครับ นี่ฮะ พร้อมตลับเลยครับ ยอดธงหลวงพ่อน้อยพร้อมตลับอ่ะนี่ฮะ ปิดเลยครับตลับเลี่ยนกันน้ำนะครับ นี่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบรายการที่ ห้าครับต่อไปรายการที่หก ที่หกเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับอันนี้พิมพ์แปะยิ้มพระดูง่ายสบายตานะครับนี่ฮะ องค์นี้จะล่ำ สวยสันทัดนี่ครับ เห็นไหมครับพระอย่างเงี้ยน่าสะสมแปะยิ้ม นี่ครับ ตะไบโบราณช่อชนวนครับ นี่คือรายการที่หกนะครับนี่ฮะ ไปหน้า ดูนะครับ โอ้พระสวยงามจริง นี่นะครับ ลุงหลวงพ่อเงินวัดขวางแปะยิ้มนะครับน่ารัก พระสวยงามจริงนะครับ อันนี้ นี่ฮะ ลองพิจารณาด้วยรูปนะครับนี่ครับ โอ้โห นี่ฮะ เอา นี่ขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทครับหลวงพ่อเงินแปะยิ้มห้วยขวางแล้วห้าร้อยนี่ผมว่าราคาน่ารักดีนะครับนี่ครับ นี่ฮะ นี่นะครับผม ห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ด อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จเนื้อหาค่อนข้างที่จะอ่าเก่าๆหน่อย นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ครับเนื้อหาเขาจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับด้วยรูปนะครับนี่ฮะ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี สมเด็จ ดูเนื้อ โอ้สวยงาม นี่ครับ นี่แหละครับ ด้านข้างนะครับ นี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับพระสมเด็จเนื้อหาเก่า นี่ฮะเนื้อเก่าจริงดูเนื้อนะครับจ้ำๆเลย แม่สุดยอดสี่ร้อยบาทรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปด หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อออกนี่ฮะ ทองผสมหรือทองเหลืองเก่าๆดูด้านข้าง นี่ครับ นะตะไบในการแต่งแล้วก็ตบด้วยตะไบหลัง นี่ฮะ คือเขาจะเป็นหล่อโบราณ นี่ฮะหล่อโบราณมาเป็นแผงเป็นแผงแล้วก็ตัดตัดเสร็จปั๊บก็แต่ง นี่ครับแต่งแล้วเนื้อด้านหน้าเนี่ยผมบอกตรงว่า เนื้อค่อนข้างที่จะสวยจริงๆนะครับ นี่ฮะ เอาสี่ร้อยห้าสิบครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านี่ฮะประภามณฑล นี่ฮะ เนื้อเขาจะเลอะเลอะเลอะเนอะเนอะอย่างนี้ครับนี่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบ นี่ครับ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับรายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้าครับ <coughs> รายการที่เก้า อันนี้ นี่ฮะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้นี่ผมบอกตรงว่าสวยคลาสสิกจริงๆนะครับดูใบหน้าของ นี่ฮะหลวงพ่อดูหูนะครับแล้วก็ดูนี่ฮะ เห็นไหมครับ ตะแคง นี่ครับ เห็นไหม นี่คือ ริ้วจีวรนะครับนี่ฮะแล้วก็นี่ครับ พาดลงมา แล้วก็ริ้วจีวรคมๆด้านหลังนะครับเนื้อหาเห็นไหมครับ ปึ๊กเลยองค์นี้ นี่ฮะ ใต้ฐาน นี่ครับชัดเจนครับใต้ฐานช่อชนวนยุบ องค์นี้สวยงามครับขออนุญาตเปิดที่ดูนะฮะฐาน หนาๆลึกๆอย่างนี้เห็นไหม นี่ฮะ สวยงาม ขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทรายการที่เก้าครับ ต่อไปรายการที่สิบ ที่สิบ อันนี้เป็น อ่า เป็นอ่าหลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวด นี่นะครับ พิมพ์ซุ้มกอนะครับพิมพ์ซุ้มกอปีศูนย์หก เป็นผ้าที่ค่อนข้างเนี้ยสวยงามครับอันนี้มีหูนะ ซุ้มกอมีหูปีศูนย์หก มีทั้งทั้งมีหูและไม่มีหูนะครับนี่ฮะ ดูนะครับวัดช้างให้ไหมตัวหนังสือคมๆนี่ฮะ คำว่าให้นี่คือไม้บรรลัย นี่ครับ ตัวหนังสือนูนๆคมๆชัดๆหูเขาก็จะปิ้นเห็นไหมครับนี่ฮะหูปิ้น อันนี้เอาห้าร้อยบาทครับซุ้มกอ นี่ฮะหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับ ผมว่าพระดูสบายตาดีครับนี่ฮะ ทวด โอ้โหศักดิ์สิทธิ์ครับ ไปไหนมาไหนครับหลวงปู่ทวดอย่างเดียวเลยครับนี่ฮะ เอาห้าร้อยครับหลวงปู่ทวดซุ้มกอรายการที่สิบ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดมาครับ เอาเอานี่ดีกว่าครับสิบเอ็ด อันนี้พระคุณแผนหงพายหลวงพ่อกวยครับอันนี้เป็นพระที่ พูดตรงๆเลยครับว่าดูง่ายสบายตาครับนี่ฮะเห็นไหม เราดูเนื้อหา พระสภาพใช้เนื้อออกน้ำมันน้ำมันครับนี่ครับ พระคุณแผนหงพายดูกระหนกข้างคมๆชัดๆเงี้ยดูเห็นไหม นี่ครับยุคหลวงพ่อกวยนะครับนี่เนื้อหาครับออกน้ำมันครับนี่ฮะกระหนกข้าง นี่ครับสวยๆเนี่ยโอ้โหแล้วพระมีมิติสวยงาม ด้านหลังนะครับ ไม่มีชำรุดไม่มีซ่อมนะครับไม่มีหัก นี่ฮะ พระแบบ แม่ดูง่ายจริง อันนี้เอาหกร้อยครับขออนุญาตเปิดที่หกร้อยบาทนะครับหงพายกุมาร หลวงพ่อกวยครับราคาน่ารักดีนะครับ คือพระชุดเนี้ยผมจะ ออกตัวมาแรงหน่อยนะครับเพราะว่าคือเข้าไปซื้อเขาเนี่ย มันใช้ทุนพอสมควรครับ ก็มาแบ่งปันเฉลี่ยให้กับลูกค้าครับต่อไปรายการที่สิบสองครับ นี่ฮะอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะครับแต่พระสภาพใช้มาดูหน้าครับน่าจะสึกหน่อย นี่ฮะ หรือจีวรนะครับเป็นพระแบบ แม่น่ารักจริงแล้วดูด้านหลัง เห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อมีเม็ด เม็ดกรวดหรือว่าเม็ดขี้เบ้านะครับนี่ครับ เห็นไหม โอ้โหแล้วใต้ฐานองค์นี้สวยมากครับนี่ครับเห็นไหม ร่องรอยการ แต่งช่อชะไบแบบ เหมือนรอยตะไบครับนี่ฮะรอยตะไบ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับนี่ฮะ องค์นี้ผมถือว่า สวยงามครับ นี่นะครับ เห็นไหมเนื้อเกินนี่ครับใบหน้าอาจจะสึกมามั่งใช้มามั่งครับธรรมชาติเขานี่ฮะ มาดู เห็นไหมร่องรอย แทงตะไบครับนี่ครับโอ้ก้นสวยมาก เอาห้าร้อยครับ รายการที่ที่สิบสองครับห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบสาม อ่าเอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็น อ่านาคปกหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับ ผมจะให้พี่พี เอฟ ซี ดูเนื้อก่อนครับนี่ฮะเป็นเนื้อทองเหลืองผสมนะครับ เห็นไหม เนื้อเก่านะครับอย่างนี้เนื้อเก่านะครับไม่ใช่ว่าเนื้อสดวาวนะ แล้วพระนี่ครับดูนะครับเห็นไหม เนี่ยร่องรอยการแต่งตะไบ ด้านหลังนะครับเห็นไหมเนื้อโอ้โหสวยจริงๆนี่คือหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับนี่ฮะ เราดูนะครับเห็นไหมร่องรอยการแต่งตะไบที่ตะเข็บตะเข็บเห็นไหมครับ นี่ฮะนี่ตะไบเขาใต้ฐาน ช่อชนวนชัดเจนครับนี่ฮะ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว โอ้โหนี่คือคาบความเก่าเขา เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทครับรายการที่ สิบสามขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่ เอานี่ครับ สิบสี่ที่เป็นนี่ฮะหลวงปู่สุขครับอันนี้พิมพ์ตัดชิดนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ดูเลยนะครับแกะดูกันชัดเลยนะ ตัดชิดครับ นี่ฮะ ตัดชิดส่วนมากพระตัดชิดเนี่ยพิมพ์จะเล็กๆครับ น่ารักมาก เห็นไหมครับ นี่ฮะเป็นหลวงปู่สุขตัดชิดองค์เล็กๆน่ารักมากดูนะครับ ดูคราบความเก่า เนี่ยพระอย่างเงี้ยผมว่ามีอายุครับเก่าจริง ก็ดูด้านข้างเห็นไหมครับ เนี่ย นี่นะครับ พระเขาหล่อเป็นแผงยาวมาครับเนี่ยแล้วก็ตัดชิด แล้วก็ตัดเห็นไหมร่องรอยความเก่าตะไบได้นะครับ ดีฮะ เอาสี่ร้อยห้าสิบครับผม ตัดชิด สวยงามครับหลวงปู่สุขรายการที่ สิบสี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะ ชอบยังไงก็โทรสอบถามกันได้นะครับผม หรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปรายการที่ สิบห้าอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จเนี่ยอยู่ในกรอบเก่าๆเนี่ยเดี๋ยวผมแกะให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันเลยครับ สมเด็จแบบว่า ได้มาก็ไม่ได้แกะครับมา แกะให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่ฮะ โอ้โห พระสมเด็จ อือหือ นี่ครับ นี่คือพระสมเด็จนะครับ นี่ข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้ ดูนะครับ นี่ครับข้างหลังเนี่ยเห็นไหม นี่ฮะ จะเป็นคราบอะไรไม่รู้นะครับนี่ครับ แต่ดูโอ้คลาสสิกดี ดูด้านข้างเห็นไหมครับ ดูด้านหน้าครับนี่ครับ โอ้พระแบบน่ารักจริงเลยเนื้อแบบสวยงามมากครับ นี่ฮะพระสวย ความเก่ามีอยู่ครับ เอาสี่ร้อยแล้วกันครับอ่ะพระสวยๆอย่างนี้ รายการที่สิบห้านะครับนี่ฮะลองขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับด้านหลัง เห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนร่องรอย เนี่ยทับกันมาเลยครับนี่ฮะบริเวณนี้ครับแล้วก็มาเนี้ย เหมือนพระสมเด็จทับกันมาแล้วแกะออกนะครับนี่ฮะเห็นไหม เนี่ย นี่ครับแล้วดูตรงนี้คราบอะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ย นี่ครับ นะ สี่ร้อยครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับจีวรคว่ำนี่ ผ้าทุกองค์เนี่ยเป็นผ้าที่ว่า สภาพใช้ครับเนี่ย จะไม่แบบสวยมากจะไม่แบบ สึกๆอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหม แล้วร่องรอยการยุมยุมยุมอย่างเงี้ยเห็นไหม สึก นี่ฮะ จะไม่มีความสวยงามอยู่นะครับแต่จะสึกแบบเห็นความเก่าเห็นไหม เนื้อขี้ตาใบหน้าเห็นไหมครับนี่ครับริ้วจีวรลึกๆนะแข้งคมๆนี่ฮะใต้ฐานเห็นไหมรอยตะไบเก่าๆเนี่ยผมจะให้ดูเนี่ยเห็นไหม โอ้ผ้าอย่างเงี้ย นี่ครับ อย่างเงี้ยน่าค้นหาเอาขออนุญาตเปิดที่เอา เอาหกร้อยบาทแล้วกันครับอ่ะอย่างเงี้ยขี้ตานะครับผมดูเป็นสามชายครับจีวรคว่ำครับหรือสี่ชายครับสี่ชายจีวรคว่ำ คือพิมพ์เนี่ยผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับ แต่ดูความเก่าและธรรมชาติเขาเนี่ยตามซอกลึก เนี่ยหกร้อยบาทผมว่าราคานี้นะ น่ารักครับ ลองพิจารณาดูนะครับผมหกร้อยบาทรายการที่สิบหกต่อไปรายการที่สิบเจ็ด เป็น พระขุนแผนเอ้ยไม่ใช่พระขุนแผนเป็นพระสมเด็จพิมพ์ อ่าฐานแซมครับ แกะเลย จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับผม พระสมเด็จฐานแซม โอ้นี้ พระสวยๆอย่างนั้นเลยครับ นี่ฮะ โอ้พระดูบิดตัวเล็กน้อยครับนี่ฮะพระบิดตัว ผ้าเงี้ยบิดตัวแสดงว่าผ้ามีอายุครับ ดูนะฮะ นี่ครับ โอ้โหผ้า หือดูเนื้อความเก่าธรรมชาติดูนะครับ เห็นไหมครับดูด้านข้างเห็นไหม เนื้อมวลสาร ดูด้านหลังนะครับ อือหือ นี่ฮะ นี่ครับความเก่าเขาเห็นไหม พระร่องรอยความเก่าธรรมชาตินี่ครับ พระมีการบิดตัวหรืองอครับนี่ฮะธรรมชาติพระงอตัว นี่ฮะแสดงว่าพระอายุเยอะ นี่ฮะฐานแซมห้าร้อยบาทครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยนะครับ สมเด็จฐานแซม โอ้น่ารักมาก นี่นะครับห้าร้อยบาทรายการที่สิบเจ็ด <coughs> ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดเอามานี่ฮะ นี่ฮะ พระหลวงปู่ทวดอาบาเช่นะครับอาบาเช่อันนี้เป็นพิมพ์หน้าแหงนนะครับหน้าแหงนแข้งจะขีดดูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมแข้งขีด บริเวณนี้ครับแข้งจะขีดหน้าแหงน นี่เป็นอาบาเช่ปีศูนย์ห้าแข้งขีดหน้าแหงนนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหมธรรมชาติร่องรอยการแต่งตะไบ เนื้อหาคราบความเก่านะครับ นี่ อ่าเขาเรียกว่า จากจากบล็อกครับเนื้อแตกอย่างเงี้ย เทออกมาแล้วหุ่นเทียนแตก นี่ฮะเนื้อโอ้สุดยอดมาก นี่ครับด้านหลังนะครับรอยยุบของโลหะ การแต่งด้วยตะไบนะครับนี่ฮะแล้วมาดูใต้ฐาน ช่อชนวนครับแล้วแต่ง นะครับ อันนี้เขาจะแต่งกินเม็ดบัวไปหน่อยนะครับนี่ฮะ นี่เห็นไหม กินเม็ดบัวไปคือเป็นพระแบบคลาสสิกจริงๆ ดูนะครับ อันนี้เอาหกร้อยห้าสิบครับผม รายการที่ สิบแปดนะครับหกร้อยห้าสิบอาปาเช่นะครับ โอ้โห ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับ นี่ครับรายการที่สิบเก้านะครับนี่ อันนี้เป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะครับ บ้านกลางครับพิมพ์พายเดียวครับ นี่ฮะพิมพ์สะพายพายเดียวพลายเขาเรียกพลาย นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ โอ้เป็นพระแบบ เนี่ยดูง่ายๆครับนี่ฮะ ดูเห็นไหมเนื้อเป็นชั้นชั้นเลยนะครับ ดูนะครับข้างหลัง เนี่ยเห็นไหม นี่คือพระขุนแผนพายเดียว โอ้โหดู นี่ฮะความเก่าเห็นไหม ความเป็นธรรมชาติเขานี่ครับ ดูแบบ แม่พระ ดูเห็นไหมเนื้อเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างเงี้ยครับนี่ครับ โอ้ผ้าอย่างเงี้ยนี่ฮะ น่าใช้จริงๆครับผ้าขุนแผนเงี้ยนี่ฮะ อันนี้ก็คือได้มาแบบนี้ครับอันนี้ก็หลุดแล้วหลุดเลยนะครับนี่ฮะแบ่งปันไปพี่ เอฟ ซี ครับ เอาหกร้อยห้าสิบครับผมอ่ะพร้อมตลับ หกร้อยห้าสิบพร้อมตลับโอ้โหผมว่าราคานี้ต้องจัดแล้วครับ นี่ฮะหกร้อยห้าสิบพร้อมตลับสวยๆ รายการที่สิบเก้าต่อไปรายการที่ยี่สิบ อันนี้ผมได้นี่ฮะตะกรุดเขาเรียกว่าตะกรุดพิสมรครับ เป็นตะกรุดลงรักเก่าๆครับเก่ามากๆดูนะ จะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่ให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูความเก่าของตะกรุด พิสมรนะครับนี่ฮะเห็นไหม เป็นตะกรุดถักเชือก นี่ครับรักเก่าๆอย่างเงี้ยผมว่าเป็น ตะกรุดที่น่าค้นหาอีกตะกรุดนึงครับนี่ฮะเห็นไหม โอ้โหแล้ว สวยมากครับนี่ฮะ เห็นไหมครับเชือกอันนี้เชือกเก่านะ นี่เชือกใหม่ครับ หลงรักแดงๆอย่างนี้ครับนี่ฮะ ตะกรุดพิสมรน่ารักมาก นี่ครับ ข้างในก็น่าจะเป็นเป็นไม้ ลงจานอักขระแล้วถักด้วยเชือกนะกว่าจะถักได้อย่างนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับนี่ฮะสอดไปสอดมาสอดไปสอดมาแล้วก็ลงรักนี่ฮะ ตะกรุดเงี้ยทางเงี้ย ยากครับเอาเป็นว่าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ห้าร้อยบาทตะกรุดพิสมร รายการที่ยี่สิบต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นพระกิ่งครับ เนี่ยกิ่งถือน้ำเต้านะ น่าจะเป็นกิ่งเจ้าคุณ สมเด็จพระสังฆราชแพรกับเจ้าคุณทีสนเป็นคนสร้างนะครับเนี่ย เป็นผู้ปลุกเสกร่วมนะครับ เป็นพระเขาเรียกว่าพระกิ่งอะไรนะผมก็ลืมแล้วครับ เจ้าของพระเขาบอกมาองค์นี้พิเศษคือมีจาน นี่ฮะเห็นไหม จานเก่าด้วยและจานสวยด้วยนะครับดูนะครับเห็นไหม จานอัคราอย่างเงี้ยสวยๆเงี้ยโอ้โหหายากนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมพระกิ่งแต่สภาพพระกิ่งเนี่ยเขาใช้มาครับเป็นผ้าที่โอ้ดูง่ายฮะ นี่ฮะสภาพใช้เห็นไหม ดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหม โอ้โห โอ้ยจานดูนะ ปึ๊กเลยนะจานเนี่ยแบบ เอาแปดร้อยบาทครับพระกิ่งอย่างนี้ครับเก่าเก่าเก่าเนี่ยผมว่าน่าจะยุคสังฆราชแพรกับเจ้าคุณสนปลูกเสกนะครับนี่ฮะลองเทียบพิมพ์ดูนะครับ เนี่ยเอาแปดร้อยบาทครับราคาแบบเนี่ยมีกิ่งด้วยนะนี่ฮะ แปดร้อยแล้วจานสวยมากราคา ผมว่าน่ารักนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองรายการสุดท้ายนะครับ นี่ฮะอันนี้แบบบ้านๆเลยอ่ะดู เห็นไหม เนี่ยเลี่ยมอย่างดีเลยครับ เจ้าของสมัยก่อนอ่ะเขาไม่มี ทุนทุนทรัพย์ในการเลี่ยมทองในการ อ่าเลี่ยมเงินเขาก็เลยเลี่ยมกรอบเนี้ยแบบโบราณโบราณ แต่เป็นพระ ปากน้ำเคลือบนะครับนี่ฮะ ปากน้ำเคลือบ ผม ผมดูนี่ชอบจริงเลยดูนะครับ ดูน้ำเคลือบนะครับเป็นน้ำเคลือบเก่านะครับไม่ใช่เคลือบใหม่ๆนะ เนี่ยดูใบหน้า เหมือนกับรุ่นแรกเลยนะครับผมก็ไม่เป็นนะฮะ นี่ฮะ ดูความคมของนี่ฮะชั้นชั้นชั้นขั้นบันไดเนี่ย แล้วดูนะฮะน้ำน้ำเคลือบเนี่ยเก่า แล้วดูนะครับนิ้วมือเห็นไหมใบหน้า คมชัด ดูนะครับเลี่ยมเก่าอย่างนี้นะครับเลี่ยมโบราณนะแล้วดูน้ำเคลือบด้านหลังนะครับนี่ฮะ แล้วดูยันนะครับเห็นไหม จำยันให้แม่นนะครับ นี่ฮะ เป็นพระที่เคลือบสมบูรณ์มากแล้วพระอยู่ในกรอบเนี่ย เขาบอกอยู่กับเขามานานแล้วครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม โอ้แล้วพระคลาสสิก อย่างเงี้ย โอ้โหเราสวยจริงๆ องค์นี้ขออนุญาตเปิดสอบถามครับไม่แพงนะครับผมขออนุญาตเปิดสอบถามให้ F P P F C ได้สอบถามนะครับผมเปิดไม่แพงนะครับนี่ฮะไม่แพงนะครับผมอย่างที่คิด รายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบสองครับก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆไหนครับสนใจหรือชื่นชอบภาพไหนก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับโจแจนพระเครื่องวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ